สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับทุกๆท่านของอาจารย์ณรีนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ไทยสตาร์นะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันในการทำคลิปดวงความรักนะคะ ความรักของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวลัคนาราศีเมษสิงห์ธนูชาวธาตุไฟนะคะ จริงๆอยากทำเป็นราศีให้แต่ไม่ทันแล้วนะคะ อาจารย์ต้องไปต่างจังหวัดหลายวันนะคะ ก็ขอเป็นราศีเอ้ยเป็นธาตุนะคะ เป็นธาตุไฟเมษสิงห์ธนูกันนะคะ สำหรับวันที่ในการแบ่งราศีคลิกดูได้ใต้ชื่อคลิปนี้นะคะ แล้วก็ ใครที่จะดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์เข้ามาได้ณรีลดาหกสิบห้านะคะ รายละเอียดค่าครูก็อยู่ใต้ชื่อคลิปเช่นกันค่ะ ตรงนี้จะเป็นการอ่านดวงความรักโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ไพ่อาจจะสลับตัวตนได้นะคะ นะ ถ้าเกิดเป็นพลังงานที่ไม่ดีนะคะ ก็อาจจะไม่ใช่พลังงานของคุณก็ได้นะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้นะคะ อ่ะ มาลุ้นกันนะคะ พลังงานของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ Secret Admirer นะคะ คุณได้ไพ่ของแจกันที่สวยงามนะคะ แต่มีความลับอะไรบางอย่างซ่อนอยู่นะคะ เพราะนั้นตรงนี้คุณอาจจะแอบรักใครอยู่นะคะ หรือมันเป็นความรักที่ต้องปกปกปิดปิดบังซ่อนเร้นนะคะ อืม ภายนอกคุณอาจจะดูเหมือนเป็นคนโสดที่ดูดีมากๆนะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นคนที่มีคู่ที่ดูดีมากๆแล้วก็ได้นะคะ แต่ว่าคุณอาจจะเหมือนกับมีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนกับใครบางคนอยู่นะคะ ชาวธาตุไฟ older man นะคะ dealing relationship with an older man โอ้ไพ่ตอบด้วยนะ ว่ามีความสัมพันธ์กับใคร บางคนอาจจะเป็นคนที่อายุแตกต่างจากคุณมากๆนะคะอาจจะอายุมากกว่ามากๆ หรือถ้าคุณอายุมากอาจจะมีความสัมพันธ์กับคนที่อายุน้อยกว่ามากๆก็ได้ นะคะ เอ่อ rooster นะคะ ต้องเรียกเป็นน้องน้องไก่ น้องไก่พันธุ์ rooster หรือเปล่า and arrogant นะคะ เอ่อ boastful person you should not cross ค่ะ ความสัมพันธ์กับคนคนนี้นะคะ เหมือนคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้าง หยิ่งทะนงในศักดิ์ศรีของตัวเขานะคะ อาจจะดูเป็นคนที่อีโก้สูงมากๆก็ได้นะคะ ที่คุณเองอ่ะอาจจะไม่สามารถที่จะเหมือนกับ เอ่อ มีปากมีเสียงมีอะไรด้วยนะคะ เพราะนั้นอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะต้องยอมอีกฝ่ายหนึ่งมากๆนะคะ หรือบางทีไพ่สลับตัวตนกันอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะต้องยอมคุณมากๆก็ได้นะคะ อ่ะ มาลุ้นกันต่อสิว่าจะยังไง กับความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ โอ้ The Unseen ด้วย Too much is hidden from you นะคะ เหมือนมันมีเรื่องราวความซับซ้อนในเรื่องราวความรักตรงนี้มากๆนะคะ บางคนเป็นรักซ้อนนะคะ ซ้อนสามซ้อนสี่ซ้อนอะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะ มีความรักมากมายที่คุณต้องเก็บเอาไว้นะคะ กับความสัมพันธ์ตรงนี้ หรือบางคนเป็นความรักที่แบบรักคนที่ใกล้ตัวมากๆหรือเปล่าเนี่ย อืม นะคะ อาจจะต้องระวังนะ บางคนอาจแบบรักคนที่ใกล้ตัวเป็นตาบู เป็นความรักแบบ รักญาติพี่น้องกันเอง เป็นความรักต้องห้าม หรือว่า ไปรัก คนในครอบครัวนะ ไปรัก เอ่อ แฟนน้องชาย ไปรัก แฟนน้องสาว ไปรักพี่เขย หรืออะไรบางอย่างตรงนี้ก็ได้นะคะ The Unseen อะไรบางอย่างที่ บางคนอาจจะลึกลับซับซ้อนมากๆก็ได้นะคะ Experiments นะคะ Manipulation of nature forcing change นะคะ Query อืม เหมือนกับว่าความรักตรงนี้มันทำให้คุณแบบเหมือนกับ ดำดิ่งลงไปอะนะคะ อาจจะเคย เหมือนกับว่า มีอะไรกันหรืออะไรบางอย่างก็ได้นะคะ ทำให้ความรักเนี่ยมันดำดิ่งลงไปนะคะ มันเต็มไปด้วยทั้งในเรื่องของความรักความใคร่กามารมณ์มันมีหลายๆอย่างที่ซับซ้อนมากๆในความสัมพันธ์ตรงนี้ก็ได้นะคะ Freedom นะคะ Independence Self Determination อืม เหมือนกับจริงๆแล้วคุณรู้ดีก็ได้นะว่าความรักตรงนี้มันเหมือนกับไม่น่าจะเป็นไปได้นะคะ เหมือนบางทีคุณก็อยากที่จะหลุดพ้นนะคะ อยากที่จะเป็นอิสระจากความรักตรงนี้ แต่เหมือนกับในช่วงเวลาที่ผ่านมามันมีโอกาสหรือเปล่านะคะ อืม หรือบางคนอ่ะต้องระวังนะว่าพอได้ Rooster ด้วยแล้วก็ เป็นไพ่ของ The Unseen ด้วยนะคะ เหมือนบางคนจำยอมต้องอยู่ในภาวะ ที่เป็นรักซ้อนหรือเปล่านะคะ เขาขู่บังคับคุณหรือเปล่า อืม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวนะคะ จากไพ่ทาโร่กันดีกว่านะคะ มาลุ้นกันต่อนะคะ ชาวธาตุไฟ สี่ดาบ เหมือนคุณต้องอดทนมากๆนะคะ กับความรักตรงนี้นะคะ ความเป็นสี่ดาบ มีไพ่ของราชินีดาบ เหมือนไพ่รูสเตอร์ตัวนี้เลยนะคะ เหมือนกับว่า เขาอาจจะเป็นชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลนะคะ แล้วเขาก็คอยสอดส่องขี้หึงขี้หวงคุณด้วยนะคะ อืม ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์อาจจะไม่ชัดเจน แต่เขาก็อาจจะไม่ชอบให้คุณไปมีใครอีกก็ได้นะ อารมณ์แบบอย่างนี้นะคะ อาจจะเป็นคนขี้หึงขี้หวงด้วยนะสำหรับบางคู่นะคะ มีไพ่ของราชาถ้วยค่ะ คนนี้อาจจะแบบบทจะดีก็ดี บทจะร้ายก็ร้ายก็ได้นะ <laughs> ราชินีดาบกับราชาถ้วยนะคะ พลังงานชาวธาตุไฟมาแล้วนะคะ อัศวินไม้เท้า คู่ของคุณอาจจะแบบว่าคิงกับอัศวินนะคะ อายุแตกต่างกันมากๆก็ได้นะคะ มีไพ่ของหกไม้เท้า หรือคนคนนี้เข้ามาเพื่อช่วยเหลือคุณในเรื่องของ เอ่อหน้าที่การงานนะคะ เรื่องของธุรกิจหรือเรื่องอะไรบางอย่าง มันมีผลประโยชน์อะไรบางอย่างร่วมกันด้วยหรือเปล่านะคะ กับความรักตรงนี้ เพราะหกไม้เท้าทำให้คุณเกิดความสำเร็จอะเกิดสิ่งที่ดีขึ้นในชีวิตก็ได้นะคะ ราชาดาบ แล้วก็มีไพ่ของเจ็ดถ้วย แต่ถามว่าคุณรักเขาไหมนะคะ ความเป็นสามถ้วยอะนะคะ เหมือนมันเป็นความใกล้ชิดความผูกพันอะไรบางอย่างนะคะ ที่ทำให้เหมือนกับตอนแรกอะคุณอาจจะฝันไว้ ว่ามันสวยงามมากๆกับความรักครั้งนี้เลยก็ได้นะคะ แต่พอเอาเข้าจริงอะสี่ดาบอะนะ มันกลับเป็นอะไรที่แบบว่ามีเรื่องต้องก้ำกลืนฝืนทนมากๆนะคะ มันไม่เป็นอย่างที่คุณคิดฝันเอาไว้ก็ได้ เรามาดูกันต่อนะคะ มันเจอของยากเลยวันนี้อ่านไพ่ยากนะเนี่ย มีไพ่ของเด็กถือถ้วยค่ะ แล้วก็สิบเหรียญนะคะ เด็กถือไม้เท้าค่ะ มีไพ่ของเก้าดาบ Justice นะคะ แล้วก็มีไพ่ของ Hermit ค่ะ สี่เหรียญ แล้วก็มีไพ่ของอัศวินเหรียญนะคะ เหมือนคุณต้องตกอยู่ในวังวนของอะไรบางอย่างนะคะ อาจจะเป็นเขาหรือคุณที่มีครอบครัวแล้ว หรืออาจจะทั้งสองทั้งสองฝ่ายมีครอบครัวแล้วก็ได้นะคะ แล้วมันเป็นรักซ้อนที่แบบว่ากังวลกลัวคนจะจับได้นะคะ หวาดระแวงต้องแบบ คบหากันแบบหลบๆซ่อนๆหวาดระแวงมากๆนะคะ อาจจะเป็นตัวเขาที่มีอิทธิพลก็ได้นะคะ แล้วทำให้คุณเหมือนกับรู้สึกหวาดกลัวอิทธิพลของเขาด้วยก็ได้นะคะ กับความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ เหมือนคุณพยายามนิ่งนะ คุณพยายามที่เหมือนกับว่า ความเป็น Hermit อะจะเอาความดีเข้าสู้นะคะ พยายามที่จะถอยออกมาจากความรักครั้งนี้ก็ได้นะคะ แต่บางคนอาจจะเหมือนกับว่าสี่เหรียญ คนคนนี้อาจจะช่วยเหลือคุณในเรื่องของ เอ่อ การเงินธุรกิจหรืออะไรบางอย่างก็ได้นะคะ ให้ผลประโยชน์อะไรบางอย่างกับคุณก็ได้ คุณก็เลยเหมือนกับว่า ยังไม่กล้าที่จะ ถอยออกมานะคะ ด้วยเหตุผลหลายๆอย่างกับความรักตรงนี้ หรือเขามีอำนาจหน้าที่ที่ดีกว่าเราก็ได้นะคะ อืม แล้วก็คอยผลักดันเราถ้าเกิดว่า เราจะมากลับลำหรืออะไรบางอย่างเนี่ย มันก็อาจจะกระเทือนกับ หน้าที่การงานกับธุรกิจกับอะไรที่ที่เขาช่วยเหลือคุณอยู่ อืม ยังไงต่อนะคะ โอ้คุณเศร้ามากนะคะ The Moon เกิดขึ้น แล้วก็มีไพ่ของเก้าเหรียญนะคะ สองเหรียญ The Star นะคะ มีไพ่ของสองไม้เท้า สองถ้วยนะคะ สามดาบ โอ้โห โอ้ยทำไมสองถ้วยต้องมากับสามดาบนะคะ อืม ราชาถ้วยนะคะ จะรู้สึกว่า เรื่องราวความรักของชาวธาตุไฟมันมีความซับซ้อนซ่อนเงื่อนมากๆนะคะ เหมือนกับว่า คุณเองอ่ะเก้าเหรียญน่ะนะคะ ก็อยากนะคะ อยากที่จะมีชีวิตของคุณเองนะคะ แต่ว่ามันมีความไม่แน่นอนอะไรบางอย่าง สิ่งที่ทำให้คุณลังเลนะคะ สองเหรียญนะคะ อืม เหมือนกับคุณอยู่ตรงนี้ เขาช่วยเหลือคุณมากๆ คุณเป็นเดอะสตาร์นะคะ อาจจะภายใต้ แรงผลักดันของเขาหรือเปล่านะคะ อืม เหมือนเขาจริงๆอะนะคะ ความเป็นสองถ้วยเขารักคุณมากนะคะ เหมือนคุณมีอะไรในสิ่งที่เขาขาดนะคะ แล้วเขาก็มีอะไรที่เข้ามาเติมเต็มคุณน่ะนะคะ มันก็เลยเหมือนกับว่ามันไปกันได้ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นความรักที่เจ็บปวดก็ตามนะคะ คนคนนี้อาจจะรักคุณมากนะ แล้วก็เป็นคนที่รักแรงเกลียดแรงมากๆก็ได้นะคะ จนทำให้คุณรู้สึกกลัวรู้สึกกังวลไม่กล้าที่จะเดินออกมาจากชีวิตของเขาก็ได้นะคะ อืม อ่ะ มาสรุปซิว่าจะยังไงนะคะ แต่ว่า มันก็ดูทุกข์ทรมานใจมากๆนะคะ ชาวธาตุไฟ หกเหรียญนะคะ คุณกำลังพยายามหาโอกาสอะไรบางอย่าง แฮงแมนนะคะ เด็กถือดาบนะคะ Chariot เหมือนคุณกำลังรอจังหวะรอโอกาสอะไรบางอย่าง หกเหรียญนะคะ แล้วคุณถึงจะกล้านะคะ Chariot ที่จะเดินออกไปนะคะ ใช้ชีวิตในแบบของคุณนะคะ รอจังหวะรอโอกาสอะไร เดี๋ยวอาจารย์ขอขยาย Hangman ซิว่ารอโอกาสแบบไหนนะคะ Hangman ที่มากับหกทุหกเหรียญ Temperance การเปลี่ยนแปลง Strength นะคะ ราชินีเหรียญ เหมือนคุณกำลังรอโอกาสนะคะ อาจจะเป็น จังหวะชีวิตที่คุณจะเข้มแข็งดูแลตัวเอง ดูแลครอบครัวของคุณได้ก็ได้นะคะ จังหวะโอกาสที่คุณจะพึ่งตัวเองได้ Strength ที่คุณไม่ต้องพึ่งเขาแล้วนะคะ แล้วคุณจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ด้วยตัวของคุณเองนะคะ Temperance นะคะ Strength นะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาเร็วๆนี้แล้วก็ได้นะคะ Strength พลังงานชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ หรือเดือนสิงหาคมนี้แล้วก็ได้นะคะ ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่คุณรอคอยมันกำลังใกล้เข้ามาแล้วที่คุณจะได้เปลี่ยนแปลงนะคะ กับความสัมพันธ์ตรงนี้ แล้วจะได้เหมือนกับ ออกไปทำอะไรที่เป็นของคุณเองก็ได้นะคะ ออกไปทำธุรกิจไปทำงานใหม่ไปอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมแล้วก็ไม่ต้องพึ่งเขาแล้วพึ่งตัวเองได้นะคะนะมันรอจังหวะรอโอกาสอะไรตรงนี้อยู่นะคะ อืมนะเพราะนั้นใครที่อาจจะต้อง เอ่อเจ็บปวดอยู่กับความรักที่เหมือนกับว่ามันกักขังในแง่ของจิตใจกักขังในแค่ในแง่ของอิสรภาพของคุณนะคะ ในช่วงเวลานี้อาจจะต้องอดทนอีกนิดนึงนะคะ รอคอยจังหวะโอกาสที่จะได้เปลี่ยนแปลงเพื่อให้คุณได้กลับมามีชีวิตที่เป็นของคุณเองนะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ ตรงนี้อาจารย์อ่านตามไพ่นะคะ อาจจะไม่ใช่พลังงานของคุณก็ได้นะคะ นะ เพราะนั้นถ้าเกิดอะไรไม่ดีต่อใจก็อย่าเก็บไปคิดไปกังวลมากนะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวของคุณเลยก็ได้นะคะ ค่ะ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ ที่ช่วยติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องของอาจารย์ณรีนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้กันและกันต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ